นี่ครับเขาก็แจกขนมกันอยู่นะครับนี่ เด็ก
เอิญ พง
พวกผมช่องบ่อเกลือ Channel ครับวันนี้เราจะมาแจกของครับของที่อยู่ด้านหลังนะครับวันนี้เราจะมาแจกบ้านห้วยปอนะครับนี่ครับ ของที่อยู่ด้านหลังนี่นะครับ ครับของที่เรามาบริจาควันนี้ก็ เป็นของอาจารย์เดือนนะครับวันนี้อาจารย์เดือนมาไม่ได้เนื่องจากติดสถานการณ์โควิด
นี่ขอยัดไปเขาเลยเฮียขอยัดเฮียแองร่าง เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ คัดแยกของอยู่เป็นชุดเป็นชุด เพื่อให้มันง่ายต่อการ รับมอบนะ ส่วนของชุดนี้ก็จะเป็น ไอของที่นำมาจากวันนี้ก็จะเป็นของ หลักๆแล้วเป็นของ2 ปีติดแล้วนะ แต่ปีนี้แกมาไม่ได้เนื่องจากโควิดชาวบ้านไม่ให้ อะไรวะ
คนนอกพื้นที่
ไม่ให้คนนอกพื้นที่เข้ามาก็เลย มามอบเอง โอเคเดี๋ยวดู บรรยากาศต่อไป
หน้าหนาวปีนี้ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวม จะจัดเป็นปุ่นเป็นปุ่น เป็นปุ่น <laughs> อันนี้ไม่ได้เลือกนะใครจะเอาอันไหนอันไหนไม่ได้เลือก เขาจัดให้เป็นแบบว่าเป็นกองเป็นกองไว้เลย ประมาณนี้แล้วก็มีขนมอะไรพวกนี้ เจ้าภาพ ประมาณนี้
นี่ครับตอนนี้เขาก็ เข้าแถวรับของครับ
เป็นมาถ่ายคนเอง
นี่ตีไว้หนึ่งที นี่ครับตอนนี้เขาก็เอาเสื้อผ้าครับเขาจะแบ่งกันครับ เขาทำเป็นปุ่นเป็นปุ่นไว้แล้วก็ นี่แจกครับ นี่ครับทีมงานของเราครับ คนนี้ครับคนนี้ครับทีมงานของเรานี่นี่ นี่ครับ รอบสองเราก็จะแจกขนมตรงนี้ครับ แจกให้เด็กๆครับ นี่ครับ ครับลำดับต่อไปเราก็จะมาแจกขนมกันนะครับนี่ เราเอาขนมนะครับนี่ นี่ นี่ครับคนแจกขนมสองคนครับ คนหน้าอะไร คนนี้ไม่เห็นหน้าครับ นี่ แล้วก็จะแจกขนมนี่สองถุง ขนมปี๊บเลย ขนมปี๊บเป็นขนมอะไรไม่รู้เนี่ย แล้วก็นม ครับ เด็กก็รอเอาขนมแล้ว มันรออะไร ทำไม่ตอบต่อไปเข้าแถวเอาขนมครับนี่ เข้าแถวรับขนม ผู้ใหญ่ก็เอาได้นะครับขนม เข้าแถวเข้าแถว แถวเอาขนมนะครับตอนนี้
ไอเรือแจ็คที่สุด
นี่ครับเขาก็แจกขนมกันอยู่นะครับนี่ เด็กก็เอาได้ครับผู้ใหญ่ก็เอาได้ครับ นี่ครับ นี่ก็ได้ขนมคนละ2ถ้วยนะครับ2ถ้วยเนี่ยแล้วก็ นม คนละ2กล่องแล้วก็ขนมปี๊บที่เขาแบ่งไว้ก็1ถุงครับ นี่ คนนี้กินแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ ตอนนี้ครับขนมเราก็แจกรอบ2แล้วนะครับตอนนี้นี่
เอิญ พง อันนี้คือบรรยากาศเด้อ บรรยากาศ <laughs> โอ้เต็งไทยมีมนน เมื่อกี้แม่นี่นะนนนี่นี่
พงเอ็นก็ได้ รอบสองอะไรเอ็นซีโนไป
แอน
นี่ครับเราก็รับขนมกันอยู่ครับ เดี๋ยวรับขนมเสร็จก็ถ่ายรูปรวมครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องบ่อเกลือ Channel นะครับติดตามทางเพจก็ได้นะครับเพจ บ้านคนบ้านติดป่านะครับนี่
อันนี้จะมาแจกอีกหมู่บ้านหนึ่ง ถัดจากหมู่บ้านห้วยปอ ทางเข้านะ ประมาณนี้แต่อันนี้จะไม่ได้แจก เขาจะแจกเองแจกแค่ขนม ประมาณนี้ บ้านนี้คนจะเยอะหน่อย เนี่ยทีมงาน บ้านนี้มีสองหมู่บ้านนะแล้วมีตรงนู้นอีก หนึ่งหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้เด็กเยอะ มีประมาณกี่หลังคาไม่รู้เยอะ 40-50